อยากให้บาบออธิบายเรื่องมุฎอเราะบะห์นะครับ การฝากเพื่อลงทุนนะครับว่าหลายคนก็ อยากทราบความแตกต่างนะครับเพราะว่าฝากเอาดอกกับฝากลงทุนมุฎอเราะบะห์แตกต่างกันเป็นผือ
ครับ
และก็เรื่องตะกาฟุลนะครับใช้เวลาบอกว่าประกันชีวิตนะถึงไม่ได้ใส่พอเป็นตะกาฟุลถึงเป็นธนาคารอิสลามถึง นักวิชาการหลายคนบอกว่าได้นะครับอยากให้อธิบายสองเรื่องนี้ครับ
ครับบิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์เนาะพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาทุกท่านนะก็ถือว่าเป็นนะคำถามที่มีผลประโยชน์มากในสังคมบ้านเราณปัจจุบันเนี่ย ประการที่หนึ่งพี่น้องคำว่ามุฎอรอบะห์เนี่ยการฝากเพื่อรวมลงทุน นะกับแตกต่างอย่างไรพี่น้องว่าฝาก <coughs> เลยครับเพื่อเอาดอกเบี้ยนั่นเนาะ ในโครงสร้างของธนาคารอิสลามหรือระบบนะแหล่งเงินทุนของอิสลามไม่ว่าจะเป็นระบบนาสากลก็ตามแต่พี่น้องเนาะ คำว่าฝากรูปแบบมุฎอรอบะห์เนี่ย ก็คือเป็นการไปลงทุน พวกเราชาวบ้านนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเรามีเบี้ยอยู่200,000พี่น้อง เราไปฝากกับธนาคารอิสลามเพื่อรวมลงทุนมุฎอรอบะห์ เรานี่พี่น้องเจ้าเบียเนี่ย เขาเรียกว่าเต่าเกเลยเนาะโบเรานี่โบเต่าเกแล้วนี่ โบพนักงานธนาคารอิสลามที่เขาทำงานนั้นพี่น้อง ไอ้นั่นเขาเรียกว่าคนงานเขาเรียกว่าอาเมนพี่น้องลูกจ้างเราล่ะโบนั้น นะโบเราเนี่ยโบเต่าเกพี่น้องโบเจ้าเบีย เสร็จแล้วเราพาไปรวมลงทุนนี้ก็คือไป กระทำการลงทุนในระบบการค้าการขายในธุรกิจธุรกรรมที่ฮาลาลตามหลักการศาสนา ไม่ว่าจะเป็นประเภทอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามแต่พี่น้องเนาะแต่เป็น กิจการที่ฮาลาล กำไรพี่น้องครับ ปันผลกำไรนี้ แล้วแต่ทางสองฝ่ายตกลงกันเพราะฉะนั้นทางธนาคารเขาก็มีเงื่อนไขอยู่แล้วพี่น้องครับว่า เราเจ้าเบี้ยนี้จะได้กำไรไปกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไรเนาะเขาธนาคารผู้ที่ทำงานพี่น้องอาเมนเนี่ย เขาจะได้กำไรไปเท่าใดนั่นคือแล้วแต่สองฝ่ายตกลงกันยินยอมกันนี่เขาเรียกว่าฝากแบบระบบ มุฎอรอบะห์ เนาะ เสร็จแล้วพี่น้องว่าแตกต่างกันอย่างไรกับฝากเอาดอกพี่น้องครับ อันในธนาคารอิสลามมีอีกรูปแบบหนึ่งเลยพี่น้องระบบการฝากเขาเรียกว่าวะดีอะห์ เขาเรียกฝากรักษาทรัพย์ เนี่ย พอฝากรักษาทรัพย์นี้ก็ ธนาคารก็ เขาเอาเบี้ยเราไปหมุนบางไปทำบางบางที่เขาว่าเขาก็ให้มังเลยเนาะกำไรขาดการเอาไว้ว่า อาจจะได้สักเท่านั้นเท่านี้ แต่ฝากรักษาทรัพย์นี้ก็คือเราสามารถที่จะถอนได้ทุกเวลา นะเพราะว่าเราฝากเพื่อว่า ให้เขาได้รักษาทรัพย์สินของเราเอาไว้ นะส่วนกำไรไม่ได้เป็นเป้าหมาย นะเขาให้มาก็ได้ไม่ให้มาก็ได้แต่แหล่งกำไรเหล่านั้นมาจากการค้าการขายที่ ถูกต้องตามหลักการศาสนานี่คือในระบบของธนาคารอิสลามที่เขาปฏิบัติกันอยู่ณปัจจุบัน แต่ถ้าหากว่าเป็นธนาคารอื่นๆพี่น้องครับ ผมยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์หรือธนาคารอื่นๆที่ไม่มีการลงทุนประกอบอาชีพที่ฮาลาล มีเฉพาะปล่อยเงินกู้อย่างเดียว นะ พอปล่อยเงินกู้ไปแล้วพี่น้องสมมติว่าเรานี้ไปฝาก ในสถานที่ตรงนั้น เชคอับดุลกอดีรอันมันดีลีเกได้ยาวับตอมเอาไว้ในกีตาบมาติยาโรพี่น้องว่าการที่เราไปฝากเอาไว้กับ แหล่งเงินทุนธนาคารสหกรณ์หนึ่งใดๆก็ตามแต่ที่เขาไม่ได้ไปทำธุรกิจธุรกรรมที่ฮาลาลพี่น้องงานของเขาคือปล่อยเงินกู้อย่างเดียวเนี่ย การที่เราไปฝาก เชคอับดุลกอดีรอันมันดีลีเกตอบว่าเป็นการฝากที่ฮารัม เพราะเข้าในการตาอาวุนอาลัลอิสมิวัลอุดวาน นะสนับสนุนพี่น้อง ในงานที่ฮารัมก็คือ ปล่อยเงินกู้ แต่ถ้าหากว่าเราฝากโดยมีให้ฮารัมพี่น้องเนาะเราอาจจะเช่าตู้เซฟก็ได้ของธนาคาร เอ๊ะฉันยังอยู่10 ล้าน20 ล้านนี่นะ ไม่ผลกับเบี้ยเคยเนาะไปเช่าเซฟธนาคารปีหนึ่งกี่ร้อยกี่พันก็เอาก็ให้เลยพี่น้องเราไปเช่าเซฟต่างห้างไอ้นี่ก็ได้ปลอดภัย นะ เอ๊ะแต่ว่าบัวเราหน่อยเลยนะไปเช่าเซฟธนาคารปุรณาจารย์ฝากจากปักดอกชีต้นแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือระบบโครงสร้างมูดอรบะห์และวาดีอะห์ตามหลักการอิสลามเนาะนะเขาหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจตรงนี้ นะถ้าระบบอิสลามนี้เราไปฝาก มูดอรบะห์เขาเอาเบียร์เราไปค้าไปขาย แต่ถ้าฝากกับ แหล่งเงินทุนอื่นพี่น้อง เขาจะเอาเบี้ยเราไปปล่อยเงินกู้ พอเบี้ยเราไปปล่อยเงินกู้เขาเก็บดอกเบี้ยมาเขามาปันให้แก่เราไอ้นี่ถือว่าเป็นดอกเบี้ยเราไม่สามารถที่จะเอาได้ แต่ถ้าฝากในระบบอิสลามพี่น้องครับเขาจะเอาเบี้ยเราไปลงทุนนะไปค้าไปขายได้กำไรมาแบ่งให้กับเราตามสัดส่วนเนาะนี่คือประเด็นมุดอรอบะห์ ส่วนประการที่สองที่พี่น้องถามว่าอัตตากาฟุน แล้วมันแตกต่างกันผืนแล้วพี่น้องเนาะกับประกันชีวิตทั้งหลายแลทุกระบบเนี่ย พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาทุกท่านครับ ระบบประกันอื่นๆนอกเหนือจากอัลอิสลามนั้น เทอุลามะนักวิชาการเขาว่าไม่อนุญาตเนาะที่เราไปทำในระบบประกันทั้งหลายแลนั้น มีอยู่เหตุผลอยู่สองประการ หนึ่งก็คือ มีเรื่องเรบอดอกเบี้ยมาเกี่ยวพันในระบบ เนาะถ้าคุณไม่จ่ายก็ถูกปรับดอกเบี้ยเพิ่ม ประการที่สองเนี่ยอยู่ในระบบกึ่งการพนันพี่น้อง จ่ายงวดนี้นะสมมติว่า 1,500หรือเพลงเร่งเอาสัก500ไปลองนะเดือนละ500จ่ายไป500ปั๊บ แต่เดี๋ยวความเสียหายเกิดขึ้นได้ลบมา5 เบิร์นเนี่ยมันอยู่ในกึ่งรูปแบบของการพนัน ความไม่แน่นอน นะบางที่จ่ายไปมากได้น้อยจ่ายน้อยได้ไปมากนี่เลยการนักวิชาการเขามองว่า ไอ้ระบบประกันทั่วไปพี่น้องอยู่ในระบบ กึ่งการพนันนะเลยเป็นเถไม่อนุญาตตามหลักการศาสนา แต่ขณะเดียวกันในตากาฟุนนี้พี่น้องว่ามันต่างกันอย่างไร ผมได้มีโอกาสได้ไปฟังเนาะนะที่เขามีการสัมมนาเขาชี้แจงเกี่ยวเรื่องโครงสร้างของตากาฟุลอัชชะรอีนี้พี่น้อง เล่งกันง่ายๆให้พี่น้องได้เข้าใจภาษาชาวบ้านนั่นเนาะ ในระยะที่พี่น้องฝากสมมติว่าทำประกันเรียกชื่อเหมือนกันพี่น้องประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันอัคคีภัยประกันนั้นประกันนี้เนาะชื่อเรียกเหมือนกัน แต่เราไปเล่โครงสร้างของบริหารเนี่ย ในระบบเนี่ยพี่น้องครับ มันแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างว่าพี่น้องทำประกันไว้ตากาฟุนนี้20 ปีอ๋อ ในวงเงิน300,000ว่าไปเลยเนาะเอา200,000ยกตัวอย่าง200,000นี้พี่น้องครับ ในโครงสร้างของหลักการนี่100,000นี้พี่น้อง ไอ้นี่เราตะบัรโร100,000นี่พี่น้องเราตะบัรโรก็คือทำบุญทำเลวทำผลเลย ทำบุญไป100,000ก็คือข้าวเป็นกองกลาง แต่200,000นี้ไม่ใช่จ่ายวันเดียวพี่น้องเนาะนะพี่น้องขับพ้นไปเลยเนาะเดือนเท่านั้นเดือนเท่านี้จ่ายไปเลยเนาะ แต่ว่าในยอด200,000นี้พี่น้องครับ100,000ก็คือข้าวเป็นกองทุนตะบัรเราะ เขาเรียกว่ากองทุนกลางเพื่อช่วยเหลือสมาชิก ทั้งประเทศนี้พี่น้องกี่คน เอาถ้ามี1 ล้านคนพี่น้องเบี้ยกองกลางยังอยู่เท่าใด มีมากเป็นร้อยๆล้าน พอมีมากพับที่นั่น สมาชิกนี้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุไอ้นั้นจะได้รับการเยียวยาเท่านั้นถ้าเกิดพันนั้นเขาจะให้เท่านั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันบนพื้นฐานหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลมุมินูนอินดาชูรูติฮิม บรรดาคนมุมินีนทั้งหลายขึ้นอยู่กับชะรัตเงื่อนไขกติกาที่เราตกลงร่วมกัน ตรงนี้พี่น้องครับเส้นหนึ่งนี้ที่เราทำบุญตะบัรเราะนี่ทำเร็วผลเลย ถ้าไม่เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีอุบัติเหตุก็เร็วไปเสียพี่น้องจบเลยเพราะเรารวมทำบุญ แต่ถ้าเราเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาประสบอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ต่างๆ ตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงกันเราก็ได้รับเบี้ยช่วยเหลือตรงนั้น เนาะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งพี่น้องเขาจะพาไป ค้าไปขายทำมูโดโรบะ เพราะครบวาระพี่น้องครับเส้นหนึ่งนี้เป็นต้นทุนนี้ถ้าการค้าขายไม่ขาดทุน มีกำไร ทุน100,000นี้เราได้ลบเมื่อหมดสัญญาและบวกกับกำไรที่ได้มา นี่ก็คือ โครงสร้างของอัตตากาฟุลตามรูปแบบหลักการอิสลามเพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องต้องการที่จะทำประกันชีวิต อุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่พี่น้องนะการแนะนำพี่น้องจากระบบที่ผิดต่อหลักการศาสนานี่ที่ขัดแย้งต่อหลักการศาสนา ให้พี่น้องเลือกมาทำในระบบที่สอดคล้องและถูกต้องตามหลักการศาสนาคือในระบบตะกาฟุลหรือถ้าพี่น้องคนใดไม่กระทำชานตะวักกันอัลลอฮ์มอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดียิ่งเนาะแต่ว่าทางนั้นและทางนี้คนเราพี่น้องเนาะนะความอีมันความมั่นคงความตักว่าในใจเนี่ยมันล้วนเลวไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้น พี่น้องว่าโอ้ยฉันนี่วิ่งกาบาตุกมึกตุกกุ้งตุกปูตุกปลาพี่น้องนะประกอบอาชีพรถพลิกรถพรมนี่โอ้ยฉันนะไม่อีมันมันกะตนและตนตัดยางเราตะวักกันบาย ไอ้ฉันนี่วิ่งอยู่บนนุ่นตลอด24 ชั่วโมงตะวักกันเหมือนกันซ่าไม่ค่อยทิน เพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถที่จะเลือกเนาะในระบบตะกาฟุลได้ เนาะก็หวังว่า ประเด็นดังกล่าวเนาะพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะวัลลอฮุอาลัม